สวัสดีครับกับช่องคนเอาถ่านนะครับวันนี้ เกษตรพอเพียงกับคมนะครับ นี่ มาดู การ เผาถ่าน นี่ฮะ ต้องทำความสะอาดถังนะฮะเผาไปหลายรอบแล้ว ถังนี้เป็น ถังที่ทำขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยว ป๋าจะแสดงวิธีการ เผาถ่าน ต้องทำความสะอาดด้วยนะฮะจะได้ เผาได้นานๆ ต่อไปทำไงอ่ะนู่น นี่ครับ ถังแบบนี้ นะมันเป็นปล่องตรงกลาง เอาโคนมาทานะเสาเนี่ยยกออกได้นี่ เสียบลงไป แบบนี้ เสียบได้ไหม ลองหมุนดู แม่นไหม ลงไหม กด ไม่เป็นไร โปะใช่ไหม ปาบนี่ให้ ปาบให้เอา ดูดิ ถังหุ้มฉนวน ท่อแยกน้ำส้มควันไม้นะครับ โอเคไม้ เดี๋ยวเราจะเอา นี่ไม้ที่จะ เผานะ อันนี้ไม้อะไรเนาะอ๋ออันนี้ ไม้ อะไรนะป่า
ไม้มังคุด
ต้นมังคุด ใส่ยาวๆอย่างนี้ไปเลย กล้องอาจจะไม่นิ่งนะวันนี้ถ่านได้ละ2 กระสอบ ไม้ก็สวยๆทั้งนั้นนะถ่าน นี่ โอ้ ถ่านดีถ่านดีครับ อยู่ในป่าไผ่บรรยากาศดี กล้องอาจจะไม่นิ่งนะเดี๋ยวทำงานไปด้วยเอา มี ไม่เป็นฐานก็มีนะฮะ เดี๋ยวไม่เป็นฐานเนี่ยมันก็ อีกนิดนึงอ่ะนี่
ตรงนี้ใส่ไปก่อนนี่
เดี๋ยว เอาใส่ไปด้วยก็ได้ เพราะความร้อนมันอยู่ด้านล่าง ในความร้อนอยู่ด้านบนเนาะ เอาที่หมาด ไปด้านล่าง ลองดูดิตั้งใหญ่ๆ ทอดเล็กเรียงล่างเลย อันนี้เป็นไม้ขนุน ดูให้เรียงยังไง เดี๋ยวเอานั้นมาเรียงเอา ใส่ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับมา พิงข้างออก อันนี้ปลาบอกว่าจะลองแบบยาวๆเลย เรียงนอกกันก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ลองดูสิครับยาวๆจะเป็นยังไงเนี่ยยาวๆ
ตั้งเลยตั้งเลย
เอามุมนี้ ใส่ยาวๆไปเลย นี่ ยาวๆนะจะให้เกินฝาถัง
หยิบไว้หยิบไว้
เห็นไหม ใส่ไป เดี๋ยวเราจะ เอานี้ด้วย โอ้ ปลา เรียงยังไง เอาต้นลง แล้วก็ อ่ะ นี่ใส่ดุ้นอย่างนี้เลย โอ้ ทอนมาแล้ว อยู่นี่อ่ะ
นี่มันไม่สวยว่ะ
ต้องมีการเรียงไม้นะครับให้มัน สวยๆดีๆ ให้ดูดีหน่อยดูดีเหมือนหน้าตา ร่มรื่นนะครับกลางป่าสวนไผ่ วันนี้ไม่มีไม้ไผ่นะครับมาเผา มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย ก็เป็นเศษนะฮะลองเพราะไผ่เนี่ยถ่านดีมาก ถ่านดีมาก ไผ่ตันด้วยอ่ะ ทุกนี้ถ่านสวย นี่เดี๋ยวรอเลื่อย พวกนี้นะครับจะเรามาเผาถ่านหมดเลย นี่มาแห้งแล้ว นี่นะฮะท่อน้ำส้มควันไม้แยกประกอบ เป็นตัวนี้นะฮะนี่ เสียบนะฮะเสียบ นี่ก็เสียบกับฝาบน นี่ฝาบนมันเป็นอย่างนี้ นี่ มันอยู่ในล็อกเดียวกันพอดี นะ เบาหุ้มฉนวนแล้วนะฮะเบา ห้องล่างเป็นห้อง เก็บควันห้องบนเป็นห้องน้ำเติมเพื่อให้ในควันมาคอนเดนส์นะครับ รูล่างก็จะเป็นรูของน้ำส้มที่จะหยดออกมาเวลาได้อุณหภูมิ เกิน100ออกไปมันก็จะมี น้ำส้มออกมานะ ฝนตก อากาศดีดี เดี๋ยวมาติดตามการ เผานะฮะ ตอนนี้ก็คงจะเรียงไม้ไปก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาติดตาม
เอาเท่านั้นเอาเท่านั้นเหรอ
นะครับวันนี้เรามาติดตาม อะไรนะเอาดูถ่านเหรอ เตานี้เผาแล้วกี่ครั้ง
ตอนนี้เหรอ20 ครั้งแล้ว
น่าจะเกินแล้วมั้ง เตาเนี้ยนะ
อืม
เตาแรก
เกิน20 ครั้งแล้ว
เกิน20 ครั้งเนาะ
แรกๆเผาไม่ได้เลย
ได้ 20 ครั้งนี่ถ้าเป็นถ่านนี้ต้องได้อยู่ประมาณ เตา ก็40กระสอบนั่นดิ
มันเราเผาแรกๆเราไม่ค่อยได้เอาเผาทิ้ง
แรกๆมันก็เผาไม่ได้ฐานมั่งอะไรมั่งมัวๆไปมั่งแต่ตอนหลังเรารู้จังหวะรู้ช่องรู้ทางแล้วนะ
อ๋อ
เรารู้ช่องทางแล้วว่าควรจะเอาไม้ยังไงเผาควรจะทำยังไง
เดี๋ยวมาติดตามดูฐานกัน กับ
ลูกค้า
นี่เป็นฐานแล้ว
เนี่ยมันไม่เป็นฐานนะแต่เป็นแล้ว เนี่ย มัน
อันนั้นมัน อันนี้ไม้อะไรนะ
นี่ ยูคา
อันนี้เขาเรียกไม้ อะไรไม้แบบ
ไม่เลยนะ
มากเป็นไม้แบบ
ไม้แบบก่อสร้าง อันนี้ไหมล่ะ ปูดีๆแล้วคว่ำลงป่ะ
มีตะปูอยู่นี่นะเนี่ย เอาตะปู
โอ้ไม้แบบ
น้ำไม่ซับ
ก่อสร้าง ไม่ต้องห่วงฐานนี้มีคุณภาพแน่นอนเพราะว่า เอาสารทาน้ำส้มควันไม้ออกมาแล้ว โอ้สวยสวย
รวมทุกอย่างยังเหลือก็ว่าต้นทุนเท่าไหร่เผาแล้วเท่าไหร่
อยากรู้เดี๋ยว
นี่น้ำส้มควันไม้นะครับ
ซื้อไม้สวยมาให้เลย
ก็ได้เยอะอยู่ หลายขวดแล้ว
ต้นไอ้ต้นกระเพราขา
กลางสวนนะครับโอ้โหร่มรื่นนะเอาถ่านมาย่างไก่ด้วย
500ก็จบแล้ว
นะ
330 เพราะฉันยังมีน้ำมันของเราที่ไม่มีอะไร
แต่ถ้าไม้แห้งไม่กลัวเลยนี่ไม้
ถือว่าสำเร็จเนาะ
ต้องไม้จริงแล้วก็ใช้ได้
อันนี้ก็รอแก๊สออก
ไม้จริงต้อง
ใส่ฟืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
จริงจังจะทำ
เดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามกันต่อ
มีไม่เป็นด้วยแก๊ส
นะ ตอนนี้ต้องเตรียมน้ำส้มควันไม้ประกัน เอามาใช้ประโยชน์กับสวนต่อไปนะครับ นี่
ถ้าทำจะทำจริงทำจังถ้าลองดูว่าไม่สำเร็จอย่างเงี้ยนะ
สลับกัน
ต้องไปหา
ทางนั้นได้ปะ2 กระสอบปะ
ก็ตอบปุ๋ยอะไร
2 กระสอบปุ๋ยนะ ต่อถังสลับกัน
เขา
ก็อัดเต็มถังได้สองกระสอบปุ๋ยไม่ว่าจะไม้อะไรทั้งนั้นได้หมดสองกระสอบปุ๋ย
ที่ถ้าเกิดว่า
ยกเว้นไม้ผลิตอย่างเดียว
เผาแล้วเรา มีไม้เองปลูกไม้เองมาไหลนะไม้กระถินนะ โอ้นั่นแหละลงตัวเลยล่ะสบายเลย
ช่วงนี้ไม่ได้ตัดไม้มาเผา
อะไร มีต้นทุนอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
ตัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้มาเผา
ต้องมี ช่องทางที่จะแก้ไขจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย
นะแต่ก็มีคนเอาไม้พาเลตไม้
มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
จากการก่อสร้างมาให้ก็เลยต้องเผาลองดู
แค่นั้นนะต่อไป
แต่ว่าได้ถ่านดีมากนะครับ
ไม้กระทงกระถินเนี่ย ต้องมีโรงงานรับซื้อ
เผาเอาถ่านไปใช้
หรือว่า ทำไปแล้วเกิดเพราะว่าไม้ไผ่ก็ให้ราคาดีแต่เผาอะไรเงี้ย เราก็ปลูกไผ่
ถ่านไม้ไผ่สุดยอดถ่านไม้ไผ่สุดยอดจริง
นะ
ถ่านไม้ไผ่ดีจริง
อ้าวแล้วมันจะไปขายที่ไหนล่ะ
ถ่านไม้ไผ่เหรอที่จริงมันเยอะแต่เราไม่รู้ช่องทางเขามั้ง
ไม่มันถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันเผาก็ง่ายนะไม้ไผ่อะ
บางคนไอ้แหล่งตีมีดอ่ะเขาจะใช้ถ่านไม้ไผ่
อ้าวทำไม คือมันแรงไงคือมัน
มันแรงตีมีดเหล็กละลายกันแล้วกัน ทำยาทำปุ๋ยได้หมดถ่านไม้ไผ่
ไม้ไผ่ก็มันง่ายจะตายก็ปลูกไผ่ที่เนี่ยไผ่ตัน
ค่อยมาดูกันนะครับ ติดตามด้วย
ไม้มันเนื้อแข็งถ่านก็ต้องแป้งเลยไหม